สวัสดีครับ กระบะเกรด A ต้องที่นี่นะครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอก็คือจะเป็น Toyota Hilux Vigo ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว E นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกับเจ้าคันนี้ นี่ในส่วนของคันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของทางด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อม multi-reflector นะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของไฟข้างไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะได้เป็นหลอดฮาโลเจนสวยๆแบบนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้จะเป็นตัว E นะครับ ก็จะได้ออปชั่นเพิ่มก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกเข้ามาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเงาแบบนี้นะครับ มาพร้อมโลโก้ Toyota โครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่คันนี้สวยมากนะครับผม คันนี้ นี่สี่ประตูนะครับผมยกสูง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็สามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่คันนี้สวยมาก แล้วก็คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ จะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ของ Toyota นะครับ ในส่วนของความแรงนะครับผมก็คือ Toyota อ่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทนทานมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะได้เป็นกระจกมองทางด้านหน้ารถนะครับ สามารถกะระยะดูได้ช่วยในช่วยในส่วนของการมองเห็นทางด้านหน้าได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยกับเจ้า Toyota คันนี้นะครับ รถเกรด A นะครับผมต้องที่นี่เลยนะครับ เพราะว่ารถที่อยู่กับเราเนี่ยไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทำสีตัดต่อตัวถัง เล่มทะเบียนชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถที่อยู่กับเราเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยกับเจ้า Vigo Champ คันนี้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะได้เป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ คันนี้จะเป็นตัว E นะครับ ในส่วนของออปชั่นต่างๆเนี่ยก็ตาม standard ตัวกลาง แต่ว่าคันนี้เนี่ยในส่วนของกระจกเนี่ยก็คือกระจกสามารถพับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อก็คือจะเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ แม็กเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ เป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด มัดด้วยยางมิชลินนะครับ นี่ได้คันนี้ไปก็คือวิ่งยาวๆไปเลยนะครับผม คันนี้สวยมากนะครับผมดูจากแค่ชี ในส่วนของด้านในนะครับผมในส่วนของเบ้าโช้ค นี่คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ภายใน ใต้ท้องเครื่องเนี่ยก็คือไม่มีคราบสนิมคราบดินแดงหรือว่าคราบใดๆเลยนะครับผมทางเรารับประกันไม่มีการตัดต่อเปลี่ยนตัวถังไม่มีนะครับเพราะว่ารถที่อยู่กับเราจะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับ นี่รถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมต่อเติมตัวถังหรือว่าเล่มทะเบียนชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับที่นี่เราไม่ได้ขายรถราคาถูกนะครับแต่ว่าเราขายรถสวยรถคัดเกรด A นะครับผมสวยๆนี่เพราะว่ารถกระบะเนี่ยรถมือสองในตลาดมือสองเนี่ยก็คือมีเยอะมากนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นเกรดเกรดไปนะครับผมเกรด A ก็คือน้ำหนึ่งเกรด B ก็คือน้ำสองเกรด C ก็คือน้ำสามนะครับแต่ว่ารถที่อยู่กับเราทางเรารับประกันได้เลยนะครับว่ารถที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยรับรองนะครับคุ้มค่า กับเงินที่จ่ายมาแล้วก็การใช้งานอย่างแน่นอนรถที่อยู่กับเราสมบูรณ์เกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของที่จับประตูนะครับก็จะได้เป็นที่จับประตูแบบโครเมียมแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้มาพร้อมกุญแจกันขโมยนะครับผม นี่ในส่วนของ Toyota Auto Alarm นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่จับประตูทั้งสี่บานนะครับก็จะได้เป็นที่จับประตูโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวยกสูงสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนของโลโก้ Prerunner ในส่วนของทางด้านท้ายนะครับก็นี่ ในส่วนของโลโก้ Hilux นะครับก็คือแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัว E บ่งบอกถึงเกรดของรุ่นนะครับแล้วก็จะได้มาพร้อม นี่นะครับ Vigo Champ คันนี้นะครับในส่วนของไฟท้ายก็จะได้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับนี่ในส่วนของกันชนท้ายก็จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่จับประตูก็จะเป็นที่จับประตูโครเมียมแล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คันนี้สวยมากนะครับผมคันนี้จะเป็นสีดำนะครับนี่นะครับผมสัญลักษณ์ของ Vigo Champ นะครับในส่วนของไฟท้ายก็จะมีคาดในส่วนของสีโครเมียมเข้ามาให้ด้วยนะครับ นี่คันนี้สวยมากมาพร้อมบันไดข้างนะครับสวยๆแบบนี้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายกระบะนะครับ ผมในส่วนของกระบะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ บ่งบอกถึงสภาพการใช้งานนะครับผมของของเจ้าคันนี้แล้วก็ในส่วนของที่เปิดฝาท้ายนะครับส่วนของฝาท้ายนะครับผม นี่สภาพเนี่ยยังสวยมากนะครับผมในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่เดิมครบนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของ ฝาท้ายก็จะประมาณนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้ทั้งสองข้างเนี่ยก็คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับในส่วนของน็อตอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ครบไม่มีรอยประแจไม่มีรอยไขนะครับสวยมากคันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามสายไฟนะครับผมก็สวยๆแบบนี้นะครับก็คือไม่มีกรอบไม่มีหักนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ใครได้ไปคันนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก นะครับรีบๆติดต่อมานะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองไปเมื่อวานนะครับผมแล้วก็จะมีออเดอร์ pre-order ก็คือลูกค้าเนี่ยสั่งมานะครับให้หารถรุ่นนี้ สเปคเท่านี้สี่ประตูเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเพื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่เซลล์นะครับ นี่คันนี้สวยมากนะครับผมเป็นกระบะสี่ประตูยกสูง นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ในส่วนของการขับรถเนี่ย เราต้องพยายามหาตัวช่วยก็คือถ้าสมมุติว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีน้ำขังประมาณนี้ก็คือถ้าได้ในส่วนของกระบะยกสูงไปก็สามารถ ช่วยได้ในส่วนของตรงนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับกับเจ้าคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ นี่กับอายุรถเนี่ยก็คือ สิบเอ็ด ปีนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากนะครับผมของเราเนี่ยไม่มีการกรอกเลขไมล์อย่างแน่นอนนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็จะได้เป็นนี่นะครับผมกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ที่ล็อกประตูนะครับผมแล้วก็คันนี้ ในส่วนของ ที่พับกระจกไฟฟ้าก็จะมีมาให้ด้วยนะนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่มีระบบ Security Auto Alarm ของ Toyota นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่เดิมไม่มีการกรอกไมล์อย่างแน่นอนนะครับรถที่อยู่กับเราเป็นรถเกรด A นะครับก็คือสภาพเดิมจากโรงงานนะครับผม ในส่วนของทางด้านหน้านะครับผมในส่วนของคอนโซลหน้าก็จะได้เป็นวิทยุประมาณนี้มีพร้อมเครื่องเล่น ซี ดี มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีสาย ยู เอส บี สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่ปรับแอร์ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ก็คือตามโฉมของ Vigo Champ นะครับ นี่สวยๆคันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ นี่ในส่วนของ จุดต่างๆนะครับผมที่จุดบุหรี่หนึ่งช่องมาให้แล้วก็มีไล่ฝ้า มาให้ด้วยแล้วก็ power outlet หนึ่งช่องแล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม นี่คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมผ้ากำมะหยี่แบบนี้ข้อดีของเบาะผ้าเนี่ยก็คือสามารถ กันร้อนได้นะครับผมถึงแม้รถเนี่ยจะอยู่กลางแดดนะครับผมกลางกลางแจ้ง แต่ด้วยที่ว่าเบาะผ้าเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยของเจ้าคันนี้ในส่วนของไฟเก๋งนะครับผม นี่ไฟเก๋งรุ่นใหม่แล้วนะครับผม ก็ที่เก็บแว่นตานะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ในส่วนของไฟ นะครับ นี่ใครได้ไปคันนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันต่อนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับนี่ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ในส่วนของแถบข้างก็จะได้เป็น standard ของตัว E นะครับผมจะเป็นที่วางแขนเป็นพลาสติกแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเทาได้แบบนี้ในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครได้ไปเนี่ย ใช้งานได้ยาวๆนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานทุกชิ้นนะครับผม นี่แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสำหรับ ผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่นะครับภายในห้องเครื่องนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแคชชีต่างๆก็ยังเป็นแคชชีเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะครับผมในในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยกับคาหน้าของเจ้าคันนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยนะครับในส่วนของไฟหน้า นะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตต่างๆนะครับก็ยังเป็นน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีรอยปัจแจไม่มีรอยขันอย่างแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนะครับผมน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับในส่วนของรู นี่คมๆแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของเม็ดอาร์คชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานนะครับรถที่อยู่กับเราเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังหรือว่าเล่มทะเบียนสูญหายชำรุดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ภายในห้อง เครื่องนะครับสวยๆประมาณนี้เลยก็คือจะเป็นเดิมจากโรงงานนะครับไม่มี คราบไม่มีรอยเปียกไม่มีรอยแฉะอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ทางเรารับประกันนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของน็อตต่างๆนะครับตามระยะเวลาการใช้งานนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับเจ้าคันนี้ก็คือสภาพเดิมจากโรงงานทุกชิ้นได้ไปวิ่งงานใช้งานได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับผมในส่วนของ Turbo ก็จะมีเพิ่มเพิ่มเติมก็คือ Turbo แปรผันในส่วนของเครื่องยนต์ วี เอ็น นะครับ นี่สวยมากคันนี้นะครับเท่าที่เราได้รีวิวมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Vigo เครื่อง สองจุดห้า ตัว E ตัวนี้นะครับโฉมนี้จะเป็นโฉมหน้าแชมป์เครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับผมคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถรีบๆติดต่อมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก นะครับผมใครได้ไปคันนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับรถที่อยู่กับเราเป็นรถเกรด A นะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดต่อตัวถังเล่มเล่มทะเบียนสูญหายชำรุดอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ใครได้คันนี้ไปเนี่ยก็ คุ้มแน่นอนนะครับผมรถสวยมากสี่ประตูเกียร์ธรรมดาซะด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก นะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ